Home Tour วันนี้ค่ะ พาทุกคนมาดูคอนโดมิเนียมโครงการใหม่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ New Epic อโศกพระราม เก้า ค่ะ เป็นคอนโดโครงการใหม่จาก Noble Development นะคะ location จะอยู่ใกล้ๆกับ เอ็ม อาร์ ที สถานีพระราม เก้า แล้วก็ใกล้กับเซ็นทรัลพระราม เก้า นะคะ อยู่ติดถนนใหญ่นะคะ เป็นถนนอโศกดินแดงด้านหน้าตรงนี้เลยค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็นที่ตั้งของโครงการค่ะ ซึ่งมีพื้นที่ราวๆประมาณสัก สิบห้า ไร่นะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ตั้งของ sales gallery ตอนนี้เขามีห้องตัวอย่างให้ดูค่ะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูด้านในกันค่ะ เบื้องต้นนะคะ คอนโดที่นี่จะเป็นคอนโด high-rise สี่ อาคารมีห้องพักอาศัยทั้งหมดนะคะ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ด ยูนิต แล้วก็มี เก้า ช็อปค่ะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านในกันค่ะ
และตรงนี้นะคะก็คือโมเดลโครงการค่ะ ตัวที่ดินเนี่ยจะเป็นแนวลึกเข้าไปด้านใน สิบห้า ไร่เนี่ยเขาจะเป็นสวนแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางรวม สิบเอ็ด ไร่ค่ะ มี jogging track ยาว แปดร้อย เมตรนะคะ แล้วก็ทุกตึกเนี่ยจะมีสระว่ายน้ำด้วย การพัฒนาโครงการเนี่ยแบ่งออกเป็น สี่ อาคารค่ะ อาคาร A อาคาร B อาคาร C แล้วก็อาคาร D นะคะ อาคาร D เนี่ยจะเป็น Pet Friendly ค่ะ สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ มีห้องพักอาศัยรวมทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยเจ็ด ยูนิต แล้วก็มี เก้า ร้านค้า ที่จอดรถเนี่ยมี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะห้องพักอาศัยมีให้เลือกหลายแบบเลยค่ะ ตั้งแต่แบบ หนึ่ง ห้องนอนไปจนถึง สาม ห้องนอน พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น ยี่สิบหก ตารางเมตร ไปจนถึง หนึ่งร้อย ตารางเมตรค่ะ
พามาดูห้องแบบ one bedroom ค่ะ พื้นที่ใช้สอย สามสิบจุดสอง ตารางเมตร ห้องนี้เนี่ยถือว่าเป็นไทยยอดนิยม แล้วก็มีจำนวนเยอะที่สุดในโครงการค่ะทุกคน เข้าไปดูด้านในกันค่ะ พอเปิดประตูเข้ามานะคะ โซนแรกตรงนี้จะเป็น living area ค่ะ ซึ่งโครงการเขาจะให้ห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ ตรงนี้จะเป็นโซฟาขนาด สอง ที่นั่งค่ะ แล้วก็มีโต๊ะกลางชั้นวางทีวีฝั่งตรงข้ามค่ะสำหรับพื้นห้องค่ะทุกคนโครงการจะให้เป็นพื้นลามิเนตที่หนา สิบสอง มิลนะคะ ถัดเข้ามาด้านในตรงนี้ค่ะ เป็นมุมรับประทานอาหารที่วางชุดโต๊ะขนาด สอง ที่นั่งเนี่ยกำลังดีค่ะ ซึ่งสเปคเนี่ยก็จะแตกต่างจากที่เห็นในห้องตัวอย่างนะคะ เขาจะมีมาตรฐานให้ดูอยู่ที่ห้อง ยี่สิบหก ตารางเมตรค่ะทุกคน แล้วก็ layout ของห้องนี้นะคะ จะได้เป็นครัวแยกส่วนค่ะ ที่มีประตูกระจกบานสไลด์กั้นไว้ให้ค่ะ ซึ่งลักษณะประตูเนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบห้องตัวอย่างนะคะ เขาจะเป็นบาน fix แล้วก็เลื่อนได้ฝั่งเดียวค่ะ ครัวเนี่ยเป็นครัวแยกนะ การใช้งานเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบาย เพราะว่า เขาอยู่ติดกับระเบียงค่ะ สามารถระบายกลิ่นได้ดีนะคะ ซึ่งเคาน์เตอร์ครัวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เก็บของด้านบนด้านล่างเนี่ยโครงการให้มาครบเซตเลยค่ะ top เนี่ยจะเป็นหินสังเคราะห์สวยๆแบบนี้นะคะ ซิงค์ล้างจาน เตาไฟฟ้าแบบสองหัวค่ะ รวมถึงมีนี่ค่ะที่ดูดควัน แล้วก็พิเศษคือที่ดูดควันที่นี่นะคะ เขาจะเป็นการต่อท่อออกไปด้านนอกค่ะ ชั้นเก็บของต่างๆให้มาครบเลยค่ะ วางตู้เย็นขนาด หกถึงเจ็ด คิวได้สบายๆนะคะ แล้วก็ห้องนี้เนี่ยเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยจะได้มาสองฝั่งนะคะ ก็คือฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ เชื่อมต่อกับระเบียงค่ะทุกคนนี่ การใช้งานเนี่ยค่อนข้างต่อเนื่องกันนะคะ ไปโซนซักล้างวางเครื่องซักผ้าอะไรต่างๆได้ แล้วก็เปิดระบายกลิ่นได้ดีนะคะ แล้วก็ประตูเนี่ยสามารถเลื่อนได้ทั้งซ้ายและขวาค่ะ ออกแบบให้สามารถใช้งานได้ยืดหยุ่น แล้วก็ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ง่ายค่ะ ในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็จะแยกเป็นสัดเป็นส่วนไว้แบบนี้เลยค่ะ จะมีประตูบานสวิงให้นะคะ แล้วก็ภายในห้องนอนเนี่ยสามารถวางเตียงไซส์ห้าฟุตเนี่ยได้สบาย แล้วก็เดินได้รอบๆเตียงแบบนี้เลยนะทุกคน และโครงการจะให้ฐานเตียงนะคะ ที่เป็นขนาดห้าฟุต แล้วก็ที่นอนไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เราสามารถวางโต๊ะข้างเตียงได้สองฝั่งแบบนี้นะคะ ผนังฝั่งทางด้านนอกค่ะ นี่ ออกแบบได้ดีมากทุกคน เพราะว่าเป็นกระจกทั้งหมดเลยนะคะ รับแสงธรรมชาติเข้ามาภายในห้องได้เต็มที่ ทำให้ห้องเนี่ยดูปลอดโปร่งแล้วก็อยู่สบายค่ะ รวมถึงนี่ค่ะ เขาออกแบบให้มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ที่สามารถเปิดระบายอากาศได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ข้อดีคือมันยืดหยุ่นในการใช้งานทุกคน มันเปิดได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ นี่เราสามารถเปิดให้อากาศถ่ายเทได้ง่าย ส่วนด้านล่างค่ะก็จะเป็นช่องแสงกระจกขนาดใหญ่นะ รับแสงธรรมชาติได้เต็มที่อย่างที่บอกไปค่ะ บวกกับฝ้าเพดานที่โครงการให้สูงประมาณ สองจุดหก เมตรนะคะ ทำให้บรรยากาศภายในห้องเนี่ยโปร่งเพิ่มมากขึ้นค่ะ และความพิเศษของห้องไทป์นี้นะทุกคนคือเขาจะมีนี่ค่ะ ตู้เสื้อผ้านะคะ สองฝั่งลักษณะคล้ายๆ walk-in closet เล็กๆในห้อง สามสิบ ตารางเมตร สามารถใช้งานได้ตั้งแต่พื้นจรดเพดานเลยค่ะ นี่เชื่อมต่อกับห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเนี่ยฟังก์ชันก็ลงตัวนะ ดูดิเขาเลือกใช้วัสดุต่างๆ ที่ทำให้ห้องน้ำเนี่ยดูสวยงามนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ต่างๆ ให้มาครบเซตเลยค่ะ อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะคะ แบรนด์คอตโต้หรือว่าเทียบเท่า พร้อมกับชั้นเก็บของด้านล่างตรงนี้นะคะ สุขภัณฑ์นะคะ ก็ให้มาแบบนี้เลย แล้วก็กระจกเงาบานใหญ่ๆนะคะ สามารถใช้งานได้แบบสะดวกสบายรวมถึงจะมีช่องเก็บของให้บริเวณนี้ด้วยนะคะ เก็บของได้เยอะค่ะทุกคน แล้วก็แยกโซน shower ไว้ให้ด้วยฉากกั้นอาบน้ำอันนี้ นี่ จริงๆค่อนข้างกระทัดรัดนะ แต่ว่ามันก็ใช้งานได้สะดวก แล้วก็เหมาะสมกับพื้นที่ห้อง สามสิบ ตารางเมตรนะคะ ทุกคนคะที่นี่ค่ะ New Epic อโศกพระรามเก้าค่ะ มีห้องที่เลือกหลายแบบนะคะ ตั้งแต่แบบ one bed ไปจนถึง three bed เลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น ยี่สิบหก ตารางเมตร ไปจนถึง หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะคะ และที่ sales gallery เนี่ยเขาจะมีห้องตัวอย่างให้ดูถึง ห้า แบบด้วยกันค่ะ ใครสนใจห้อง type ไหนนะคะ ก็สามารถแวะมาดูห้องจริงๆได้ที่นี่นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ หรือว่าราคาเฉลี่ยก็ประมาณสัก หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตารางเมตร แล้วก็ได้ห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์แบบ fully furnished เลยค่ะ ยังไงลองแวะเข้ามาดูได้เลยค่ะ